พาท่านผู้ชมมายามเบ็ดปลาโดครับ เช้านี่ใส่ไว้หลังหนึ่ง มายามม่วง ปลาปลาตองถือม่วงเลยใส่ไว้นี่ครับ กินอยู่ครับ ดึงเงิน ดีหมดมือหมดเว้นมามีคนมาทางนี้ ส่วนมันเรียบร้อย ครับ บ่ได้เตรียมแนวมาตักสัมบาเห็นได้น้อยเนาะ เอาลองเอาตะขอนี่ละมึงลองเบิ่ง ปลาชะโดครับเงียปลาตอง ขอบ่แม่นแต่ว่า ขอบ่แม่น เอ้า เอาขอมันหลุดละ แนวกอยังยังหลุด <laughs> ดีนบ่ตกน้ำ ได้อยู่ครับ กันขึ้นเหี้ยเดี๋ยวจักสิซื้อว่าได้ อืมครับ ใส่ใหญ่อยู่ สิบ่อัน จักโล บ่ถึงสามโลดอกล่ะ ยางหมานก็สิประมาณสามโลนี่นะ ครับแสดงว่าปลาโดเริ่มกินเบ็ดแล้วครับ ขนาดใส่ไว้หลังเดียวยังได้ เดี๋ยวแล้วหน้าเราจะมาจัดครับบานเดี๋ยวนี้กำลังวานเขาอยู่ นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ